สวัสดีครับ วันนี้แท็กซี่ชัวร์ทั่วไทยก็ได้มีโอกาส มาที่ วัดชัยศรีแห่งบ้านงิ้วตำบลสาวัตถี ซึ่งครั้งก่อน ประมาณสักปีที่แล้วเขามีการบูรณะหลังคาสิม หรือว่าที่เรียกว่าพระอุโบสถ ที่มีความเก่าแก่ มากในจังหวัดขอนแก่น แห่งนี้นะครับผม นี่ครับสิมโบราณ เดี๋ยวเรา เข้าไปดู ภาพสีจิตรกรรมฝาผนังของ สิมโบราณแห่งนี้แล้วก็รวมถึงทั้งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ ที่มีความแปลกตามาก เดี๋ยวไปดูกันครับเป็นยังไง
รับรองนักกีฬา3คน
ครับผม บอกได้เลยว่าสิมโบราณแห่งนี้ เป็นโบราณสถานที่มีภาพสีเขียน บนกำแพงฝาผนังเนี่ยครับ สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น มีโอกาสต้องการ ท่องเที่ยวทัวร์ทำบุญ ชัวร์ทั่วไทยครับ เรียกใช้บริการเราได้ครับ แท็กซี่ชัวร์ทั่วไทย ไปทุกที่ที่มีทาง
My heart's desire,
แล้วเจอกันนะครับ ไปกันต่อเลย
in your arms.